โรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่ 126 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 เสนอกิจกรรม พิธีเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และอ่านสาร์นของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด ประจำปี
และเยาวชน
2567
เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการติดยาเสพติดสูง เนื่องจากเป็นวัยแห่งการเรียนรู้ แต่ยังขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์ รวมทั้งการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายและจิตใจ ที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการได้ตระหนักถึง แก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มแข็ง ช่วยสอดส่องดูแลช่วยเหลือ ประคับประคอง เฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาแพร่ระบาดในสถานศึกษา ชุมชน และครอบครัวของทุกท่าน ผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า กระทรวงศึกษาธิการจะสามารถพัฒนานักเรียนสหประชาชาติ กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่สมาชิก องค์การสหประชาชาติ ได้แสดงเจตนารมณ์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ร่วมกับประเทศสมาชิกอื่นๆทั่วโลก ด้วยการจัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดอย่างต่อเนื่องตลอดมา ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด ได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อชีวิตร่างกาย และทรัพย์สินของประชาชน ตลอดจนสร้างความไม่ปลอดภัยแก่ชุมชนและสังคม และเยาวชนให้สามารถดำรงชีพอยู่ในสังคมและชุมชนได้อย่างปลอดภัย และห่างไกลยาเสพติด เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป ภายใต้แนวทางจับมือไว้
ค่ะ ขอขอบคุณท่าน